สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีนะคะ วันนี้นาจะพาดูฝรั่งบ้าบิ่นเขาเล่นอะไรกันเนี่ย <laughs> ฝรั่งโต้ลมหนาวนะคะนะน้ำที่เล่นอยู่นี่มันเย็นมากเลยนะ เนี่ยเขาเล่นเรือกันนะ ดูเนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาจะต้องลอดช่องน่ะ ที่เขาตั้งไว้สองเสาใช่ไหมเขาจะต้องลอดช่องตรงนั้นให้ได้อะลงมาจากข้างบนโน่นเลย โอ้ยพากันเล่นเนาะมันหนาวกันหรอกหนาวมาก ดูดูดูเดี๋ยวดูว่าคนไหนจะทำจะรอดได้ นั่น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  <giggles> มันหนาว เนี่ยต้องลอดลอดลอดช่องแบบเนี้ย หนาวน้ำที่เล่นอยู่เนี่ยเย็นสุดขั้วเลยแต่ว่าเสื้อที่เขาใส่อยู่เนี่ยมันหนามากเลยนะคะคุณผู้ชมหนามากเลยนะคะ แล้วก็โอเคอยู่นะ ดูดู ฝรั่งอยู่ไหนก็บ้าบิ่นจริงๆเนาะ <chuckles> โอ้ยขนาดนายืนถ่ายถ่ายอยู่เนี่ยมันหนาวหนาว เดี๋ยวเบิ่ง เดี๋ยวดูมีผู้หญิงด้วยนะคะเนี่ยนะมีผู้หญิงด้วยนะ อืม นั่นน่ะนะผู้หญิงก็มี โอ้น้ำเย็นสุดขั้วเดี๋ยวเดี๋ยวลงมาจากข้างบนนู้นนะ ตัดจากข้างบนนู้นน่ะนะคะ ก็ลงมานี่ แล้วเขาจะเดี๋ยวเดี๋ยวดูว่าคนไหนที่จะลอดช่องลอดช่องลอดช่อง <laughs> ได้ไหมนี่นี่ได้ได้ นี่นี่นี่ นี่ <chuckles> ดูไปมันก็เพลินเหมือนกันนะ โอ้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  เรือนี่ก็ใหญ่พอสมควรอยู่นะโอ้มีแต่คนหล่อๆแท้สูง นี่ก็งามงามผู้หญิง <giggles> คนหล่อๆว่าซั่น คนหล่ออีหลี หล่ออีหลีเด้ <chuckles> คนแข็งแรงเท่านั้นแหละที่จะทำแบบนี้ได้นะเพราะว่าน้ำมันเชี่ยวแรงมากเลยเนี่ย น้ำมันเชี่ยวแรงจริงๆนะ บังคับเรืออยู่ได้ก็แสดงว่าต้องแข็งแรงมากอะ ดูดูดู เดี๋ยวเราช่องเราช่องเราช่องนี่ทำได้ทำได้ <giggles> นู่นข้างบนลงมาคนดูไหม เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู เดี๋ยว กำลังพยายามบังคับเรืออยู่คนนั้นนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะรอดไหมรอดไหม รอดไหม รถวิ่งผ่าน ดูดูดูบังคับลงมาแล้วลงแล้วลงแล้วลงมาแล้วลงแล้ว นี่เอาไม่รอดเว้ย <chuckles> เอาดิดิดิบังคับได้ไหมโอ้ยดิอันนี้ได้ไหมอันนี้ได้ไหมนี่อันนี้ได้อันนี้ได้นี่ น่ารักจังเลย ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงอะนะหนุ่มสาวอะที่เขาเล่นกันอยู่เนี่ย ดิดิดิคนนั้นคนนั้นคนนั้น จะรอดไหมคนเนี้ย เหมือนเขาจะเริ่มต้นตรงนั้นนะ พยายามบังคับอยู่ เข้ามาเข้ามาเข้ามา นี่ ทำได้ทำได้คนนี้ทำได้ นี่นี่นี่ นี่เอาดีดีดีต้องทำแบบนี้ให้ได้เลยเนี่ยเห็นปะเห็นปะสาวนี่ด้วยสาวนี่ด้วย โอ้โหทำดีมากโอ้